สวัสดีครับ ทา ทา channel ของพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากิน เอาอีกแล้วพี่น้อง ก้อยไข่มดแดง มาแซ่บๆ นำกันเลยพี่น้องมา นี่ปลาแดกตอนพร้อม ปลาแดกตอน ตอนบักเอ้ย โรยผงชูรสมาแล้ว ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง ผักกาดกรอบ ต้นหอม จวดเลย มันต้องกินเวลาหน้านี่มันกำลังจะถืกแล้วพี่น้อง ขีดละ 60 แล้ว ลงมาแล้ว แรกๆ 70 แซ่บเลยครับพี่น้องมา รสชาติมันจะออกหวานมัน เปรี้ยวๆ หน่อยหนึ่ง ถ้าโดนตัวมดแดงนะ สำหรับก้อยไข่มดแดง ใส่น้ำปลาร้า ผงชูรส น้ำปลา หอมรวม ข้าวคั่ว พริกป่น แค่นั้นจบครับพี่น้อง อร่อย อร่อยมากครับพี่น้อง ผักอันนี้ก็กรอบดีมาก ปลาแดกปลาขาว พี่น้องเอ้ย มันกันนะ โพดโพแท้ เหม็นแท้ เฮ้ย กินได้ไงวะ ปลาแดก เฮ้ย ทำไมพากันกินลง เฮ้ย โอ้โห ปลาแดกตอนแดงๆ เนาะ ใส่ตำบักหุ่งก็ดีครับ ไข่มดแดงกับปลาแดก ทิ้งไม่ได้ทั้งสองอย่าง ส่วนไป โอ้ น้ำคือหลายเด้อ เพราะมันแกงไข่มดแดง พี่น้อง แซ่บอย่าบอกไผเลย คำเขามันบาน ตุยเข้าไป ไม่เป็น โอ้ยเนาะ จั่งใดจั่งลมมื้อนี้วะ ลมแต่เช้าเลย บ่ทันเช้าอยู่ปาน โอ้ย โอ้ นะ พี่น้อง เงาสะ อืม อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง สองขีดก็อิ่มแล้วคนเดียว คันคนกินบ่หลายบ่เบิดซ้ำ เอา แซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิลอยจีกปลาแดกอีกจักท้ายคลิปเนาะ <laughs> อื้อหือ เข้าเล็บเลยบัด <laughs> เนี่ยมันแซ่บนะพี่น้องนะ กินมาแต่น้อย อ่ะ พี่น้อง สะใจ สองเทื่อละปีเนี่ย ก้อยไข่มดแดง ขอบคุณ ขอบบุญ ขอบคุณพี่น้องที่รอคอยติดตามคือเก่านะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม